สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับ พามาชมทีมงานถูไถทรานสปอร์ตครับทุกคนนี่โอ้
วัน
เฮ็ดหยังวะว่าว่ามันอินเดียไหมเบิ่งวะ
วันนี้
โอ้จาน
วันนี้คนงานเยอะ
ฮะ
อืม
ประเทศยังนี่อินเดียป่ะนี่
ภาษาเขาเรียกหน่อยบังกลาเทศ
บ บังกลาเทศป่ะโอ้
ใช่
เฮ็ดในอินเดียเลยเฮ็ดจังซี่สุญญสยะการสั่งไหมโอ้ตาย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 อืม
เซล
เล่นเล่นไหนอีกเอาเนาะ
เซลคูโบตะไม่ไม่อะอะไรคือบ่ปลดเอาอันถอดเอาเอาลูกไม้ตัวมันแน่นนี่แล้วแม่
ฮะ
แต่นี่ละลูกเนี่ยนี่
เออ
ผมมันลือสามลูกเลยนี่สองลูกแล้วนะเบาครับลูกหนึ่ง
เรือเอาหยังมัน ฮะเอาลูกปืนบ่
บ่ใส่แล้วมันก็พอแล้วจังซี่แม่นน่ะ
ฮะ
เปลี่ยนแล้วดินี่
เอามันจะบ่โซ่ตกบ่จานมันเลียนจังซี่
ที่จริงว่ามันมันบดเป็นจังซี่ไหม
อืม
อืม
ห้องเป็นจิ้มบ่ได้บ่
ขนาดนี้ ห้องสามแผ่นหมดนี่
อ๋อซี่แล้วเนาะ
ซี่ก็ลงกิบล็อกมาลงอีก
เจียแล้วเนาะเป็นจิ้มเอาสามเครื่องมาได้บ่โอ้อินเดียนี่คือตอกแห้งแต่เนาะลูกปืนมันยังบ่ล่ะ
มันจอดแล้วบ่ป๋า
ฮะ
นี่
พอแล้ว
เอามันจักลูกว่าไอ้แก้ว
นี่ ลูกปืนสอง
เออ
เออนี่ไตลูกนึงที่ไตมึงไหน
แม่นบ่เออบ่บาปเรามันทันฮอดจานลำอีกเฮาตอกไปอินเดียมันเกิดหลังเฮาดอก
อืม
อืมจวดพุ่นน่ะอะไรเพิ่นเบิ่งคูโบต้าเพิ่นประกอบไว้ครับพี่น้องใหม่เบิดเด้นี่
ของแท้นะใส่ของแท้อย่างเดียว
โรลเลอร์ใหม่เฟรมใหม่เบิดเด้เฟรมนี่ตัดเชื่อมใหม่เลยเนาะตัดเชื่อมใหม่เฮ็ดสีพร้อมของแท้ครับเบิ่งเปลี่ยนเบิดครับล้อนงล้อนำกาดเกิด
แม่นฮอดแล้วบ่ป๋า
ยัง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 
ฮอดยัง
ยังเบาน้องสองตัวมันใส่เนี่ยมันใส่ติดกันเลยนี่
แม่นมันสิเสมอนี่หัวนี่พอดีไหม
เอามันบ่ได้เข้าอันนี้บ่โอ้เสมอตัวนั้นพอดี
แม่น
เสมอสลักนะเอาจัดไปครับนี่เริ่มครับเริ่มทำการแสดงนะครับรถท่านสัปเหร่อเบิ่ง
เดี๋ยวเนาะ
รอนานการช่างโอ้อย่าว่าขั้นนี้
มาลงของมึง
ไปอู้ใดก็โดนนะเว้ยอย่าว่าเถอะเว้ยเอ้า
สงสัย
มันบ่ทันได้ลงอยู่
เอาขาหลอกนี่มันคือตั้งจังซี่วะ
อืม
อ๋อ
จ้ะ
สูตรแต่งสูตรแต่ง
เดี๋ยว
ใส่ได้คือกันจัดไปมาตรฐานครับของแท้ครับพี่น้องป๋าเราบอกว่ามาสภาพใดขี่ได้เบิดทุกคันครับนี่รถอยู่อู่เฮาเบิ่งเพิ่นเตรียมงานไว้ถ้าขึ้นแท่นขึ้นหยังครับสูตรใดของป๋าบุนี่จับระดับน้ำมาอย่างดีว่าแต่ว่าวางเทิงยางมาเบิ่งอันนี้ปั๊มครับปั๊มอีตันยี่สิบสองนะครับใครมีมอเตอร์อีตันยี่สิบสองแนะนำหน่อยครับราคาเบาๆนะทุกคนนะใครมีก็แนะนำมาหน่อยนะอยากได้มอเตอร์อีตันยี่สิบสองครับใครใครมีไม่ได้ใช้แบ่งมาหน่อยครับนี่จะเอามาใส่คันนี้ครับ ใส่ช่วงล่างสิบนะครับ หรือว่าใครมีหัวกะโหลกพวกเอ่อช่วงล่างสิบแปลงเป็นไดกินแล้วแปลงเป็นอีตันแล้วนะครับ
เลยเอาล่อปืนนี่ตัวนี้มันมันพอดีแล้วมั้ง
คอมเมนต์มาหน่อยครับนี่ผมจะเอามาใส่นี่ครับ คอมเมนต์มาหรือว่า
ตัวเก่าเก่ามันเก่าเลย
โทรมาหาก็ได้ครับผมจะซื้อนะครับ
เก่าตัวเก่ามัน
ไม่ได้ขอฟรีนะครับ
เจออะไร
โทรมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่หกสามแปดสองนะครับผมติดต่อได้ยี่สิบห้าชั่วโมงนะครับ
ถ้าใส่ตัวนี้ลงไปมันเสมอแล้วก็เอาฝาปิดอ่ะ มัน มันก็พอดีแล้วตัวนี้มันเป็นอย่างเราเพราะว่าเปลี่ยน
ทีมงานปลาเรา
มันใส่เก่ามันบานเก่า
ผู้ยุอายะการช่างครับ
ต่อตัวนี้มันเสมอนี่
เจระบีนี่โจกแล้วโจกอีกอยู่นี่เลยเบิดมือโอ้พุ่นน่ะนิ้วด่วนๆเพิ่นน่ะจวด ตัดไม่ออกตอกไม่เข้าแก๊สเป่าแล้วก็เจียมาสั่น
เอานั่นตัว
อืมอืม
คือบ่อาจารย์
นั่นแหละ
สร้างครับ อันนี้สร้างสร้างมาจากบังกลาเทศ <laughs> เบิ่งมือ
อาศัยว่าว่างยานะเดี๋ยวสั่นขั้นนี้มันเกี่ยวไว้ก่อน
แม่น เกี่ยวไปก่อนเราต้องวางยาไหมจานสองคันนี้
ไปว่างยาไว้หลายบองอยู่นี่
นี่นี่จานสองคันนี้จัดหนักเลย
คันนี้ก็เฮ็ดบ่เป็น
นั่นแหละจัดหนักไปเลยห้อง
แต่ว่าคันนี้ว่างยาไว้แล้ว
ว่างมาก็ไอ้มึงเซ็ตเออเบาๆเบาๆมาลงแล้ว
บ่ได้ดอก
บ่บักมันซื่อๆจ้า
ท่านเขาลูกปืนแกนเลยนะที่จริงต้องอัดเอาเนาะ
ถอดอีกเรื่องแล้ววะอืม
พูดนะ
แล้วลูกไม้มาลืม
เพราะงี้เรานี่เฮ็ดได้เบิดเด้ครับ อันอันใดบ่ได้เราเฮ็ดได้เบิดแปลงอย่างเดียว
เอา เอาเอาสมมุติตาบ่ตาก็แม่นบ่ล่ะบ่าว
อืม เออ ฮัลโหลครับ
ลูกปืนมันยังหนาเด้นี่
ขายไปแล้วครับ เหลือตัวริมครับผม ครับ ครับผมครับ ครับครับอืม
ตอกยังมีแต่ขี้
จ้าบ่ได้เด้ข่อยขายอย่างเดียวเด้โทรมาถามราคาปุ๊บบ่พอยี่สิบนาทีข่อยขายแล้วเรียบร้อยครับ นี่
ลืมว่ะ
อ่าเจ็ดสิบ
เฮ้ยลูกที่สามเลยบ่ได้เอาเอาเอาลูกนี้บ่ได้บ่โอ้ลูกพี่เขาอยากเปลี่ยนซีน
จีพัด เครื่องก็อยู่นู่นครับ เตรียมวางแท่นวางงานครับนี่รถท่านสัปเหร่อ
เปลี่ยนหลังไป
คันนี้ก็เก็บระบบใหม่ทั้งคันเลยนะครับ เพราะว่า
บ่นี่ไง
อะไรวะพวกไฮโดรลงไฮดรอลิกมันร้อนด้วยครับ
เป็นไหม
ต้องเปลี่ยนหม้อน้ำหม้อออยใหม่ครับ ไม่รู้ว่าใส่มายังไงครับ ถือว่ามันเขาเรียกว่าอะไร มันไอมันเล็กนะครับ มันเล็กนะครับ มันระบายไม่ทันนะครับ ก็เดี๋ยวป่าเราจะเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ เปลี่ยน อันไหนที่มันไม่ดีเราก็ต้อง modify ใหม่ครับ เพราะว่าบางทีมันไม่ถูกใจเราเนาะ อาจจะถูกใจ เอ่อ อาจจะถูกใจเจ้าของเก่าอย่างนี้ครับ แต่ว่าไม่ถูกใจเจ้าของใหม่ครับป๋าเราบอกนะครับ ตรงไหนไม่ถูกใจแกเปลี่ยนใหม่หมดแล้ว สไตล์แกคือเขาเรียกว่าอะไร เสียเงินไม่ว่าครับ เสียหนาว่าอะไรครับ อูยูอายะการช่าง เกี่ยวอะไรคือเก่าเบิ่งคู่ตาเพิ่นมั่งที่เบิดกวกเกิกมัน เกี่ยวอะไรวะเอิกนี่ ขยายปากครับพี่น้อง
เปลี่ยน
เจ็ดสิบ
ตัวแบบใหม่อีกนี่แบบนี้
มีคูโบต้ามีแท็กเหล็ก มีคันเล็กคันใหญ่คันกลางเพราะอย่างเรานี่มีทุกไส้ครับลูกน้องคนหนึ่งสองสามสี่ สี่คนหมดมานี่
อันนี้อันนี้ตัวที่มันนั่นอยู่เบา
ดึงมึงวะอาจารย์เลือดมึงวะ
มันก็บ่มาเลยมันถอดออกแล้วเป็นแพทย์ไหม
มันเป็นน้ำไอ้นั่นบ่เป็นน้ำมันเหลือบ่
อ่าเสมอแล้วปะ มาเร็ว
อืมแตกเด้อ
มันก็แค่นี้แหละ
สำหรับคันนี้ก็ช่วงล่างครับช่วงล่างก็ บ่มีแนวเห็ดนะมีมีหมองนั่นแตกอยู่หน่อยนึงครับเนี่ย เดี๋ยวจะไล่เชื่อมใหม่เพราะว่ารอยเชื่อมมันมันเล็กครับ อันนี้เป็นเฟรมเก่าของสัปเหร่อนะ
เอาละ
ถามยังไงดิ
นะครับก็เดี๋ยวจะไล่เชื่อมใหม่นะครับ เพราะว่าเรามีช่างเชื่อมอยู่แล้วนะครับนี่
เอาตัวนี้มันก็ว่ามันเจ็บใหม่เอง
ระบบโครงตรงโครงตู้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
มันอยาก
ตัวนั้นว่าเบา
ฮะ
เบาเอาหยิบอันนั้น
ตัวนี้มันก็ว่ามันเฮ็ดใหม่มันคือกินหัวนอนเขาอยู่อ่ะ
นี่เทลงเลย
เฮ้ย
อืม
บ่ได้เฮ็ดไหม
แม่นนะ
เออ เก่าด้วยล่ะ กินแหน่ธรรมดาละ
ห่วยมันบ่หลุดค่างานซะบ่
เชื่อมแล้วเนาะ เชื่อมแล้วเนาะ
ตัวนายตัวอยู่
บ่เปลี่ยน
เชื่อมหัวนอตไว้ได้บ่นั่นเชื่อมไปข้างนึงแม่นนะ
แม่น บ่เป็นหยังดอกโว้ยบูทสเตอร์มันเบิดนั่นสเตอร์มันเบิด
มันก็คือว่ามันมันสื่อให้
เนาะ
สเตอร์มันเบิดมันก็เลยอัน
อืมมันเลยลงลึก
แมนมันเลยลงลึกนี่ร่องนี่มันเบิดนี่นี่เห็นบ่นี่มันจนบางเนี่ยปกติบ่ยางหนาเด้นี่ เปลี่ยนสเตอร์ไหม
บักเหลือ
ยี่สิบห้าฟัน
บ่แม่นสตือกับสูมันบ่เข้ากันบ่เบา
หืม
บ่
บ่เกี่ยว
แม่นบ่
อืม
ว่ามันกินหัวน็อตนะ
เจอละเอามา
ช่วงล่างแตกกูถือว่าสังเกต
โอ้ของแท้เด้นี่สัปเหร่อกันช่าง
แกเปิดแล้ว ห้องก็เปิดแล้วแกว่า
โอ้ของแกกึ่งไม้เบิดอืมเผาใหญ่เบิด
เจ๊กินเจ๊ป้อยังไปจังสามหมื่น
เผาใหญ่กว่ารถ หมู่เฮาอีก
ไปนอนบ่มันนอนจักเที่ยนี่
ของแท้บ่ต้องแตะเอ้าเติมน้ำมันเกี่ยว
คือหาวนอนตลอด
ไปยูทูบ
แกมันต้น
เอายังไงใส่น็อตมัน
อืม
นั่นเอาน็อตนั่นเลย
มันนอนแล้วบ่นี่
หืม
ดูนะ
คือหาวอีกอยู่
สูตรใดบ่นี่เอ้า
ใส่แหวน
เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ก็อัปเดต
เอาไปนอนเนาะไปเอ
ใส่หรอ
ให้ทุกท่านดูครับว่า
เนาะลูกเนาะ
แล้วก็
งานที่อู่เราถึงขั้นตอนไหนแล้วนะครับ
โตบ่เหือ
เดี๋ยวคลิปนี้ลำลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ
ที่เบิ่งกับปูสอมรถนะ